สวัสดีครับทุกท่านนะฮะ หลังจากเลิกงานเลิก เรียนมาแล้วเด็กๆก็จะมี กิจกรรมเล่นกันนะครับ ส่วนผมนะเดี๋ยวพี่บูบอกว่ามีเรื่องให้ช่วยนะฮะ
ตรงนี้เหรอ
ยังไง คืออะไรให้ทำยังไง
ตัด ตัดไม้ไผ่ทำเป็นกระปุกออมสินให้ส่งให้ครูเป็นงาน
ออมสินจะเอาฝั่งไหน
ฝั่งนี้ตัดตรงนี้ตรงนี้ให้มันเรียบๆแล้วก็เอาตัวนี้เป็นเป็นที่ตั้ง
เอาออมสินทำไมมันมีเปิดรู
ไม่ใช่กระปุกออมสิน
ออมสินหรืออะไร
ที่ใส่ดินสอ
แต่ถ้าออมสินล่ะได้ไหม
ฮะ
ทำออมสินได้ไหม
ได้แต่
นี่ไงถ้าออมสินนี่ไง
แต่เปลือกมันไม่สวย
เหรอ
หนูก็เลยว่าทำเป็นที่ใส่ดินสอดีกว่าตัดตรงนี้
อ๋อมันแตกตรงนี้บ่
อือฮึ
พ่อตัดให้แล้วก็ไปขูดไปทำความสะอาดเองนะ
หนูจะล้างอยู่
อ่าโอเคเอานู่นพ่อถ่ายคลิปอยู่สวัสดีครับด้วยไปไปเสียบปลั๊กมาถ้างั้นพ่อตัดให้นะแล้วก็ทำเองนะ จริงๆจะให้เขาใช้เลื่อยมือแต่ว่าเลื่อยมือมัน ไม่ค่อยดีแล้วมันไม่เข้าเอาไม้มาลองด้วย
ฮะ คุยนี้ไม่ได้ดีกว่า
ดูดิปลั๊กนี่ตัวนี้ตัวใหญ่นั่นนี่ ตัวกลม
ไม่ได้ต้องใช้ตัวนี้
เสียบต่อกันเลยเพราะว่าปลั๊กไม่ถึงเอาไว้ข้างๆนาก็ได้มั้งดูวิวบรรยากาศทางนี้เลย ตัดทางนี้เลยฝุ่นมันจะได้ไม่เข้าหน้าร้าน มา
เสียบตรงนี้เดี๋ยว
อืม
เรียบร้อย
เอาไม้มาท่อนหนึ่ง
ฮะ
แต่เอาไม้มาท่อนหนึ่งวาง อ่า
ไม้มา
คือใช้เลื่อยเนี่ยผม ต้องใช้ให้เพราะว่ามันอันตรายทุกท่านเป็น
วางไว้ตรงไหนพ่อ อ๋อ อันนี้ได้ไหม
หืม
เนี่ย
อืมวางไว้ จะได้ตัด
ลายฮีโร่
ทำไมไฟไม่เข้าอ่ะ
จะเสียบเลยเหรอ
อืม เสียงดังสักครู่ครับ เอาประมาณไหนนี่บ่ เอานี่นะ
อืมพอดีเลย
ทำไมมันเอียง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาปากกามาขีดเส้นก่อนสิ นี่มันมันเบี้ยวนี่ เอาเอาเอาปากกามาเดี๋ยวพ่อจะขีดเส้น เพราะมันเบี้ยวไปเรื่อยเลย เออเออ เออมูน
มันก็ตรงแท้ <coughs>
อืม
มันช่างสงบ
ก็ไม่เอานี่
โอ้
เอา ทำไม เตรียมมีดมาขัดทำความสะอาดเลย
อ่ะฮะ
ไม่ค่อยตรง ไม่ค่อยสวย เอา ได้แล้วตรงนี้ อ่ะเสียงเบาไปหรือเปล่าทุกท่านมา อืม เอา ตั้งได้ไหมเนี่ย อืมนี่แหละไปถอดปลั๊กเก็บ
ไหน
เก็บเครื่องมือ เอามีด เจียทำให้สวยๆเอาบัดทีนี้
มีดแบบไหน
มีดพ้าหรือว่ามีดอ่ามีดพ้าเนี่ยดูดิเอามานี่ มีดพ้าก็เซาะขอบเซาะอะไรนี่ เก็บ ไม่ให้มันเป็นคมนี่เอามีดเฉือนคมพวกนี้มันจะได้ไม่บาดมือเห็นไหมนี่ลบคมนี่พวกนี้เห็นไหมนี่ แล้วเป็น โครงงานที่ตั้งดินสอเหรอแล้วบูก็เขียนชื่อก็ได้วาดรูปหรืออะไรก็ได้เป็นดอกมุงดอกไม้อะไรก็ได้เอา
อืม
เออเอาไป เก็บเครื่องมือด้วย เก็บนี่ด้วย
ว้าว
อืม ไหนโชว์ก่อน
นี่
นี่คือโครงงาน
รูมันเล็กมากเลย
เออเป็นแล้ว อ่ะเราไปทำความสะอาดซะแล้วลบคมเนี่ยเอามีดมาลบคม ลบคมแล้วก็ เช็ดทำความสะอาดพวกเนี้ย แล้วก็สวยแล้วเอาเก็บอุปกรณ์ทีนี้ เป็น งานของที่โรงเรียนนะครับ ปกติก็จะให้ ทำเองแหละแต่ว่าเลื่อยมันไฟฟ้าผมก็เลยตัดให้ดีกว่าแล้วก็ให้เขาไปเก็บรายละเอียดเองเนาะ นะครับง่ายๆนะเขาก็ไปหาไม้พงไม้ไผ่อะไรมาเมื่อกี้นะครับ โอเคฮะ เป็นยังไงบรรยากาศยามแลง บ้านนอกคอกนา บ้านผมก็ประมาณนี้แหละทุกท่านบรรยากาศ อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายนะ
นะครับบ๊ายบาย หัวแง่เลย